อาหารประจำจังหวัดของคุณผู้ชมคือเมนูใดกันบ้างนะครับผมชวนมารู้จักกับอาหารประจำจังหวัดสตูลกับเมนูข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะด้วยกลิ่นของเครื่องเทศจากดินแดนสองวัฒนธรรมไทยมลายูครับนักท่องเที่ยวมาสตูลเนี่ยต้องไม่พลาดมาชิมเมนูพื้นถิ่นนี้กันที่กำลังผลักดันให้รู้จักเพิ่มขึ้นด้วยครับ สนุกกันทั้งแม่ครัวและกองเชียร์กับภารกิจผลักดันข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะให้เป็นที่รู้จักว่านี่คือของดีเมนูประจำจังหวัดสตูลซึ่งจังหวัดร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์อบจ.และก็หลากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาจัดแข่งขันปรุงอาหารจากเมนูข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะโดยนำสตรีที่ผ่านการคัดเลือกว่ามีฝีมืออร่อยเด็ดของแต่ละอำเภอทั้งเจ็ดแห่งนะครับมาโชว์ลีลาการปรุงประชันรสชาติแล้วก็ความสวยงามกันด้วยที่โรงอาหารโรงเรียนพิมานพิทยาสรรค์ตำบลพิมานอำเภอเมืองสตูล ข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะมีความเชื่อกันว่าแพะเนี่ยเป็นสัตว์ที่ใช้ในงานเลี้ยงบารักัตหรือว่างานสิริมงคลนะครับซึ่งชาวมุสลิมจะใช้ในการทำกุรบานในวันอีดินอัฎฮาครับเพื่อให้สิ่งที่ต้องการสำเร็จจึงมีการเชือดแพะเพื่อทำบุญอย่างเช่นงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่าขอให้คนหายเจ็บหายป่วยหรือว่าโอกาสสำคัญต่างๆก็ใช้ครับเมนูข้าวเหนียวแกงแพะในการทำบุญเกือบทั้งสิ้นส่วนผสมก็จะมีลูกกระวานใบกระวานลูกจันทร์กานพลูลูกผักชีพริกไทยดำเป็นต้นเครื่องแกงมีตะไคร้ข่าพริกขี้หนูมะกรูดขมิ้นขิงกะปิหัวหอมแดงกะทิมะพร้าวคั่วส่วนผสมของข้าวเหนียวเหลืองก็จะประกอบไปด้วยข้าวเหนียวกะทิเกลือน้ำตาลทรายผงขมิ้นคือจะปรุงเหมือนกับการมูนข้าวเหนียวนะครับซึ่งเนื้อแพะที่เตรียมไว้ก็ต้องเคี่ยวด้วยไฟอ่อน สองถึงสาม ชั่วโมงด้วยเสร็จแล้วก็กินคู่กันกับข้าวเหนียวเหลืองแล้วก็เครื่องเคียงคืออาจาดนะครับซึ่งตัวแทนทั้งเจ็ดอำเภอที่มาแข่งขันแต่ละคนนั้นก็ทำรสชาติและก็เทคนิคแตกต่างกันไปครับ
อ่ามันอยู่ที่แพะถ้าว่าเราแกงแล้วมันเนื้อมันจะนิ่มอ่ามันก็อร่อย รสชาติ แล้วก็ข้าวเหนียวถ้าว่าเรามูนตอนที่ว่ามันมันข้าวเหนียวยังแข็งอ่ะมันจะไม่นิ่มต้องให้ให้สุกให้ดีแล้วจะนิ่มอร่อย อยู่ที่การปรุงแต่งด้วย
ที่วันนี้ที่เราได้เลือกข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะขึ้นมานะครับสืบเนื่องมาจากว่ากระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้คัดเลือกเมนูข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะของจังหวัดสตูลให้เป็นอาหารประจำจังหวัดของเรานะครับ วันนี้ในการดำเนินการของเราเนี่ยจากพมจนะครับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของจังหวัดพอชและอบจนะครับแล้วก็ได้คิดกันแล้วว่าจะเชื่อดึงเมนูนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดนะครับให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับโดยผ่านความเข้มแข็งของกลุ่มสตรีของเราทั้งเจ็ดอำเภอครับเพราะแต่ละอำเภอเนี่ยก็จะมีรสชาติมีเทคนิคที่แตกต่างกันไปครับ
เมนูข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะยังเป็นอาหารที่เชื่อมโยงกับวิถีชีวิตมุสลิมตั้งแต่เกิดด้วยครับหากว่าบ้านไหนได้ลูกสาวจะใช้แพะหนึ่งตัวในการทำบุญหรือว่าทำนูหรีหากเป็นลูกชายก็ใช้แพะสองตัวเป็นวิถีทำบุญด้วยข้าวเหนียวเหลืองแกงแพะมาช้านานนะครับกินได้ทั้งกับโรตีหรือว่าข้าวสวยร้อนๆก็กินได้เหมือนกันหรือว่าข้าวเหนียวเหลืองแบบนี้ก็ได้ครับ ส่วนความอร่อยของแกงแพะอยู่ที่เนื้อเป็นสิ่งสำคัญคุณผู้ชมจะใช้แพะที่ไม่แก่ครับแล้วก็เลือกแพะตัวเมียจะได้ไม่มีกลิ่นสาบด้วยเวลาเคี่ยวก็นานตั้ง สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับกว่าจะได้เนื้อแพะที่นุ่มละมุนลิ้นออกมาให้ได้ชิมครับ